สถิตนาทิพย์ สำนักกนกรัฐพิมานมาศเหนือยอดเขาสุเมรุมาศพรหมพิมาน สันโตสันโตผู้มีบวรสันดานอันสงบ สงัดระงับบาปดำรงเทวานุภาพอันด้วยบุญญาภินิหารขอเชิญมาสู่มงคลสถานมหาสมาคม มุนิวรวัจนังโสตุมัคขังเพื่อสดับธรรมอนุโลมด้วยสุนทวาที แห่งสมเด็จพระจอมมุนีโลกเชษฐ์ เสตุงอันเป็นธรรมวาทีมีเหตุผลประกอบสัพเพสุจักวาเลสุยักขาเทวาจากพระมพระมุโน ขอไทยเทเวศทั่วเขตขอบสากลจักรวาลทั้งอินทร์พรหมโยมกาและสาธิราช จงมาร่วมสันนิบาตรับส่วนบุญ ยังอมเหหิกตังปุญญัง กุศลใดที่ค้ำจุนชำระจิตให้สำเร็จไตรพิษสมบัติ เป็นที่พึ่งแก่ฝูงสัตว์ในโลกนี้และโลกหน้า ข้าพเจ้าพร้อมด้วยทายกทายิการ่วมใจกันบำเพ็ญ บุญเป็นอเนกชั้นเพื่อสู่ประโยชน์สัพเพตังอนุโมทิตวา ขอเชิญเทพเจ้าจงปราโมทช่วยอนุโมทนาสมัคขา สาสเนรตา ด้วยความเลื่อมใสในพระศาสนาพร้อมเพรียงกันปมาทระหิตาโหตุขอจงดำรงมั่นอยู่ในความไม่ประมาท ในอันจงรักในอันจงรักษาพระพุทธศาสนาโดยวิเศษ วุฒิภวันตุสัพพทาอันหนึ่งจง อันหนึ่งจงขออำนาจสัพพไทยเทเวศ จงช่วยบรรดาบรรดลบันดาลให้เกิดประโยชน์โสธิผลความพิพัฒน์วัฒนะ วัฒนาแก่พระพุทธศาสนาและประเทศชาติในทุกสมัยโอกาสตลอดกาลศาสนามปิจโลกันจะเทวารักขันตุสัพพทา และขอช่วยอภิบาลพระพุทธศาสนากับชาวโลกให้อยู่สบายคลายโศกเกษมสารด้วยอานุภาพเทวานารักขาสถิงโหตุสุขีสัพเพขอสรรพสัตว์ทั่วโลกทั้งน้อยใหญ่ จงสุขกายสบายใจอยู่สำราญพร้อมทั้งญาติมิตรบริวารและครอบครัวให้มีสุขครบทั่วทุกตัวคนพิธีกวนโภชนาอันเลิศรสที่เรียกว่าข้าวทิพย์หรืออเนกอเนกรสปายาส เพื่อความอังคาแก่พระภิกษุสงฆ์และจำนงจำนงแจกจ่ายการบริโภคเพื่อให้ ดับระงับโรคในร่างกายจงช่วยกันขวนขวายประกอบพิธีการอย่างใหญ่โตมโหฬารตามแบบบทขอเชิญหนุ่มอมรแมนทั่วทั้งหมดมาประชุมช่วยกันประสาทความสุขเกษมสารอนามัยขอจงเทพไทยช่วยนำทิพย์โอสถใส่เสริมเพิ่มรสเข้าปายาต ให้ปรากฏรสชาติล้ำโอชาเกิดสวัสดีวัฒนาแก่ผู้บริโภคระงับภัยระงับโศก ระงับภัยระงับโรคในร่างกายให้มีความสุขมีความสบายโดยทั่วกันอันหนึ่งขอเชิญเทวาผู้รักษาโลกธาตุคือท้าวโลกบาลมหาราชทั้งสี่พระองค์มาอำนวยช่วยดำรงพิธีกรรมให้สำเร็จกุศลกรรมตามมุ่งมา่อันหนึ่งท้าวเทตรัตมหาราชเรืองเดชประจำอยู่ด้านทิศบูรพาพร้อมบริวารเหล่าคนทัตอันกล้าหาญมีมหิทธิฤทธิ์ท้าววิรุฬหกอันสิงสถิตด้านทักษิณมีเทพยดา ทั้งสิ้นเป็นยศบริวารด้วยเดชากล้าหาญ ขันลือฤทธิ์ท้าววิรุฬ ท้าววิรุฬปะอันสิงสถิตด้านประจิมทิศมีหมู่พญานาคอันเรืองฤทธิ์เป็นบริวารอีกทั้งท้าวโลกบาล กุเวราผู้ทรงมหิทธิอำนาจ อยู่ด้านอุดรมีหมู่ อสูรนิกรเหล่ายักษาอันมีมหิทธิศักดาเป็นบริวารจัตตาโรเตมหาราชา ขออัญเชิญสีท้าวโลกบาลจตุมหาราชาผู้มียศและอำนาจดังพรรณนาอนุรักษ์ขันตุจงตามมารักษาปวงสัตบุรุษพุทธบริษัทผู้ มาประกอบกุศลวัตรในครั้งนี้ ให้ประสบความสวัสดีนิราศโศก นิราศโรคนิราศภัยขอเชิญเทพไทยทั่วทุกองค์จงตั้งจิตสดับพระสงฆ์เจริญพระพุทธปริตสาธยายเพื่อป้องกันอันตรายอุปัทวะนานาณกาลบัดนี้สั่นฆ้องขึ้นสามทีปี่พาทย์บรรเลงเพลงสาธุการรับเสด็จเทพยดา พันเตสังโฆข้าแต่พระสงฆ์ทั้งหลายผู้เจริญที่ท่านสาธุชนเชื่อถือเชื้อเชิญอาราธนาให้มาสวดพระคาถาพุทธปริตเพื่อสาเพื่อประสาทสิทธิสุภมงคลในพิธีกุศลกวนข้าวทิพย์ตามประเพณี ได้โปรดพร้อมกันตั้งไมตรีแผ่เมตตาจิตอุทิศต่อคุณพระรัตนตรัยอันเป็นนิรัตสัตต นิรัตสันตบุญเขตพร้อมทั้งขออนุญาตไทยเทเวศทั่วสากลจักรวาล ให้ช่วยอารักขาภิบาลบำบัดภัยสัพพะอันตรายใดจงหลีกลี้อย่ากล้ำกลายในพิธีการกุศลขออานุภาพพระพุทธมนต์ช่วยป้องกันอุปัทวะนั้นๆจงพินาศสัพพโรคอาพาธอย่าเกิดมีให้เจริญศรีชัย สิทธิสถาพรบังเกิดสุขสโมสรเกษมสาร แก่ผู้ที่มาร่วมงานในการกุศลมงคลพิธีขอให้พระสงฆ์สามเณรในวัดนี้ทั่วทุกท่านจงปรีดาจงปรีเปรมเกษมสาร สุวิโรธภัยตลอดถึง ทายกทายิกาสาธุชนสัตบุรุษผู้มีจิตบริสุทธิ์ด้วยศรัทธาขอให้มีวัฒนาทั่วทุกคนจะปรารถนาอิทธิผลสิ่งใดๆอันเป็นไปโดยสุจริตขอให้สำเร็จกิจตามมโนรสประกอบด้วยสริงคารบริวารเกียรติคุณอเนก สุนทรากร บวรผลขอคุณ ทั้งขอพระคุณทั้งหลายจงแผ่อัปอัปมัญญะพรหมวิหารตั้ง อธิษฐานจิตให้เกิดอานุภาพศักดิ์สิทธิ์ทางกุศลในโอกาสที่ได้เจริญพระพุทธมนต์ ทุกบทไปเพื่อป้องปัดกำจัดภัยพิบัติโทษให้มีแต่ประโยชน์โสธิมังคลาการในพิธีการอาหารอเนกรสปายาตณโอกาสบัดนี้ เวปฏิปฏิปหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะภริตังพุทธมังคลัง เวปฏิปฏิปหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพภยวินาสายะภริตังพุทธมังคลัง เวปฏิปฏิปหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาสายะภริตังพุทธมังคลัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสัง ฆังสรณังคัจฉามิสัมพุทเทอาทเวสันตทวาสสันตสหัสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสาหังเตสังธัมมัญญสังฆัญจาทเรนะนามามิหันนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปาทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมโมเทปัญจปัญญาสัญจจตุวิสติสหัสเกทัสสะสตสหัสสานินามามิสิรสาหังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจาทะเรนะนามามิหันนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปาทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเททวุตตรสเตอาตจัตตาลิสสหัสเกวิสติสตสหัสสานินามามิสิรสาหังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจาทะเรนะนามามิหันนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปาทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเส สาธุนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวาคาตาเทวเตนิสนะโมมหาสังฆาสาภิสุทธศีลติสิโนนะโมโอมาตยาราทัสสรัตนาทยาสสาธุกังนะโมโอมะกาทิตัสสะทัสสวะทุนยาสปินะโมทาราปภาเวนวิคันทันตุปัตตวานะโมทา รา เวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการัสเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวา เสวนาจะ ปาลานังปันติทานันจะเสวนาปุชาจะปุชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสตะกุเพจะกตปุญญา อันตสัมมาปณิทิเอตัมมังคลมุตตมังภาหุสะยันจะเทปัญญวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตัง วาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปาทานังปุณณตาราสสังฆโหอนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะสัมมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวัฏานิกัมมานิเอตัม อลมุตตมังอารติวิรติปาปามัจจปานาจะสัญญโมอัมมมาโตจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุติตกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมังคันติจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมัสสาคาจังเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพระมจริยังจาริยสัจจานะทัสนังนิพพานาสาธิกิริยาเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิเจตังยาสนกัมปฏิยโสกังวิรจังเอมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาติสานิกัตตวันนะสัพพะธรรมปราชิตา สัพพันธโสติงกาจันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหารา เทวาสัทธมนุสาเวสุงจาตุมมหาราชิกา เทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานรติ เทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินา